โอเคครับทุกคนครับวันนี้มาอยู่ผมนะทุกคน TaeZpace นั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox map ที่ชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับทุกคนก็คือหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิป Blox Fruits นานใช่ไหมมันก็มีอัปเดตเกี่ยวกับเบ็ดตกปลามาเยอะเลยเว้ยทุกคนซึ่งผมก็ได้ทำคลิป short ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปใหญ่กันก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเอาง่ายๆคือเราจะมาตามหาเบ็ดอันใหม่นะครับทุกคนก็คือเบ็ด Shark Rod ที่เป็นติดสถานะ corrupt นั่นเองนะครับทุกคนก็อย่างเช่นปัจจุบันใช่ไหมตอนนี้ผมใช้แบบเบ็ดเริ่มต้นคือไม่มีอะไรนะคือแบบไม่มีเบ็ดไม่มีอะไรคือเบ็ดเริ่มต้นอันเดียวอันนี้เลยไม่ได้ทำเบ็ดอะไรก็ก่อนที่เราจะทำเบ็ด Shark Corrupt ได้เนี่ยเราก็ต้องมีเจ้าเบ็ดของฉลามก่อนใช่ไหมก็นั้นวันนี้เราจะมาทำ2เบ็ดกันนะครับทุกคนโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนและเราไปเริ่มดูเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาเฮ้ยทุกคนเคยเจอปัญหา Robux ไม่พอเวลาจะซื้อของในเกมกันไหมหรืออยากได้ game pass เจ๋งๆแต่ยังไม่รู้จะเติมร้านไหนดีผมขอแนะนำนี่เลยร้าน Bubble Shop ร้านเติม Robux กด game pass บริการแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Ranger และแบบอื่นๆอีกมากมายราคาน่ารักบริการรวดเร็วทันใจใครสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลย <coughs> มาครับทุกคนครับก็คือเดี๋ยวเราจะมาดู quest ก่อนนะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองที่เราต้องทำเบ็ดฉลามก็คือเบ็ดฉลามนะวิธีการทำผมได้สอนทำคลิปบอกไปแล้วนะครับคนว่าเราต้องอาชีพเบ็ดตกปลาเวล20ก่อนถึงจะปลดล็อกไอ้พวกนี้ได้มาเรามาดู quest นะครับทุกคน quest ของผมเป็น จับปลาให้ได้ภายใน2นาทีนะครับทุกคนอุ้ยอันนี้ง่ายๆนะครับก็คือผมมองว่าอัปเดต Blox Fruits รอบเนี้ยแบบตั้งแต่มันมีเบ็ดตกปลาใช่ไหมมันก็รู้สึกแบบเริ่มชิลเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะคือมันก็มีอะไรทำหลายๆอย่างอ่ะปึ๊บได้อะไรมาเอ้ยได้ปลามาแล้วทุกคนเสร็จแล้วเราก็มาส่ง quest นะครับทุกคนเจ้าตัวนี้นั่นเอง นี่ อันนี้ก็คือ quest เราเสร็จแล้วนะแล้วเราก็ต้องรอประมาณ10นาทีจะกลับมาทำ quest ได้อีกนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูเจ้า quest ของอันใหม่เลยดีกว่านะครับทุกคน มาอันนี้ก็เป็น quest อันใหม่นะครับทุกคนก็คือเกาะใหม่ด้วยนั่นเองถ้าเราจะหาโอนิโทเค็นนะผมทำคลิปบอกไปแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะไม่บอกกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเจ้าเบ็ดอันใหม่กันเดี๋ยวขอไปดูนะผมมีปลาหรือเปล่าโอเคไม่มีนะครับทุกคนเดี๋ยวจะรอวงแดงมาด้วยนะตอนนี้เบ็ดตกปลาเราขาดอีกแค่42ตัวนะครับทุกคนถือว่าหาง่ายอยู่นะก็ไอ้วงแดงๆถ้ามันมาทีใช่ไหมเราสามารถตกได้แค่ 3-4 รอบนะครับก็แน่นอนว่าคลิปนี้น่าใช้เวลานานมากๆนะครับทุกคนก็ระหว่างรอเราก็จะไปฟาร์มด้านบนนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ mastery ของเจ้าดาบเฟเบอร์เราก็ยังไม่ตันนะครับทุกคน มายังวะ กูยิง เออมาแล้วครับทุกคนมาแล้วมาอย่างไวนะครับทุกคนเราก็มาตกเลยตรงนี้ เรามานับกันนะทุกคนว่าบ่อหนึ่งจะตกได้กี่ทีประมาณ 3-4 ทีนะผมก็จำไม่ค่อยได้ประมาณนั้น สวยได้ปลานะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาจะแก้ใหม่แล้วนะครับทุกคนเห็นปะมันหายไปแล้ว3ตัวอันนี้มันก็เลยทำให้ใช้เวลานานขึ้นนะครับในการทำแต่ว่าแนะนำว่าถ้าเราเล่นทั้งวันใช่ไหม3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็ได้แล้วมั้ง
2,000 years later.
เวลาผ่านไป3ชั่วโมงเหมือนโกหกใช่ว่าผมโกหกทุกคนครับคือผมเพิ่งมาดูเว้ยคือถ้าสมมติว่าไอ้เจ้าเบ็ดตกปลาเนี่ยมันปลดล็อกใช่ไหมแสดงว่าเราได้เบ็ดฉลามแล้วเว้ยทุกคนแล้วคือผมกด quest นี้ตลอดเลยเว้ยกดไปเรื่อยอะกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยจนแบบเพิ่งรู้ว่า อันนี้มันปลดล็อกตอนไหนผมก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าเราสามารถทำเบ็ดฉลามได้ครับทุกคนอันนี้ก็เป็นของที่ในการ craft นะครับทุกคนถือว่าง่ายอยู่นะครับทุกคนแล้วเราก็มีพอดีเป๊ะเลยไปนี่นะครับทุกคนเราได้เบ็ดฉลามมาแล้วมันสามารถกดอันนี้คลิกได้ด้วยแหละถ้าเราจะเอากลับคืนต้องทำไงอ่ะ ก็ไม่รู้ครับแต่ว่าอ๋อนี่เราสามารถกด equip กลับคืนอะไรได้โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เราก็ได้เบ็ดฉลามมาแล้วไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะผมว่าน่าจะดีนี่โคตรเท่ครับทุกคนเบ็ดฉลามเป็นไง ได้ละแล้วต่อไปก็เหลือแค่เบ็ดใหม่นะครับทุกคนก็เราก็ใกล้ได้แล้วเหมือนกันน่าจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึง ไปดูกัน ตอนนี้เบ็ดฉลามเราก็ได้มาแล้วเหลือแค่เบ็ดไออันใหม่เดี๋ยวผมไปดูให้นะว่ามันเหลือเท่าไหร่ฮึบเหลือแค่5ตัวนะทุกคน yes yes ใกล้ได้แล้วเว้ย รอหลุมมาอีก2รอบนะทุกคนเราก็จะได้แล้วเย้ โอ้โหโคตรเมื่อยทุกคนผมเล่นมาตั้งนานแล้วอะตอนนี้เล่นมาประมาณ2ชั่วโมงได้ครับกว่าจะได้นี่เปิดมาได้รองเท้าคือผมมากลัวว่าเราจะโชคร้ายไว้ถ้าเราตกไม่ได้ปลา3ตัวได้เป็นรองเท้าคือโคตรโคตรสวยเลยนะ ไหนจะโอ้ยโคตรสวยอะทุกคนบรรยากาศตอนเนี้ย แต่ว่าตอนนี้คือผมอยากได้ เจ้าไอ้นั่นมากเลยไอ้ล้อให้วงแดงๆมาก่อนไม่ไหนจะมาคือมันเพิ่งมาเมื่อกี้นะครับแล้วผมก็ตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่า อยากให้มันมาไวๆแล้วฮะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเบ็ดดีกว่าไหมคือตอนนี้ผมมีเบ็ด2อันนะเว้ยตอนนี้เราใช้เป็น Abyssal เบ็ดอยู่นะครับก็คือเบ็ดที่เป็นเบ็ดของฉลามมันเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะลองตกตอนที่มันมานะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยขอให้มันได้ไม่เอารองเท้านะนี่อย่างไวครับทุกคนเบ็ดฉลามไม่รู้ข้อดีคืออะไรแต่ว่ารู้สึกว่าดีกว่าเบ็ดอันเก่าเยอะเลยนะครับอาจจะเพราะมันสวยขึ้นแล้วไม่ใช่หรอนี่ได้ปลาแล้วครับทุกคนนี่ได้แล้วได้แล้วได้ catfish มานะครับขาดอีกแค่4ตัวเท่านั้น จะได้เบ็ดใหม่แล้ว <laughs> โคตรเหนื่อยอ่ะวันนี้เล่นมาทั้งวันอ่ะโอ้ก็จะได้แต่ตอนแรกผมรู้สึกเบื่อมากเลยแบบ ไม่มีอารมณ์จะเล่นแล้วแบบไม่เหลืออะไรแล้วมันน่าเบื่อจัดอ่ะ แต่ว่าจนเรามาถึงตอนนี้เราก็ใกล้ได้นะครับทุกคนปุ๊บ อยู่เลย ไวๆ ปึ๊บมาเรียบร้อยครับทุกคนได้ปลามา3ตัวเลย อัพ stat ก่อน แล้วก็ไปดูกัน ชึบ ชึบอีกแค่ กี่ตัวไม่รู้แต่ว่าแรกก่อนปึ๊บนี่ครับทุกคนใกล้ได้แล้ว แล้วก็เหลือแค่2ตัวเท่านั้นโอ้โหต้องรอมันมาอีกรอบใกล้แล้วทุกคนใกล้ความฝันเราใกล้เป็นจริงแล้วเฮ้ยก็จะได้ <laughs> มาแล้วครับทุกคนในที่สุดก็มาจนได้เราก็มาตกตามต่อปุ๊บนี่ไง เฮ้ยแค่คือถ้าได้รองเท้า2อันคืองอมมากเลยนะขออย่าได้รองเท้าก็พอ ปุ๊บได้อะไรได้ปลาสวย อย่ารองเท้ามา Soggy Boot เนี่ยกูระเบื่อจริงๆเลยมันชื่อเนี้ย Soggy Boot เนี่ย นี่ไงเฮ้ยได้แล้วครับทุกคนนี้สุดเราก็ได้ขออีกทีนึงกัน พลังงานจะได้เต็มมันจะได้หายไปพอดีด้วย ฮึบแล้วเราก็ได้ปลามาทั้ง3ตัวแล้วเราก็ไปแลกกันนะครับทุกคน คือจริงๆมันต้องใช้ออนนี้โทเค็นมา500นะครับแต่ไม่เป็นไร เราคาดการไว้ล่วงหน้าครับทุกคนและมันก็ถึงเวลานะทุกคนที่เราจะได้เบ็ดใหม่ yes ในที่สุดก็ได้ <laughs> โคตรดีใจอ่ะ อันนี้ก็เป็นสามารถเอาออกได้นะครับติดสถานะ corrupt กับไม่ corrupt นะมันจะเป็นเบ็ดเบ็ดแยกออกมาเลยมั้งเดี๋ยวผมให้ดู น่าจะใช่ไหมผมไม่แน่ใจ นี่นะเนี่ยมันจะเป็นเบ็ดแยกออกมาเลยนะครับทุกคนถือว่า โคตรดีของโคตรดีนะครับทุกคนนี่ก็เป็นเบ็ดใหม่ของเรานะครับทุกคนเป็นไงสีเท่ไหมโคตรสวยครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้โอเคครับทุกคนก็ ในเมื่อภารกิจของเราเสร็จแล้วก็เป็นไงบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนใครชอบลืมกดไลค์ก็แชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็คลิปหน้าอยากให้ผมไปทำอะไรอีกสามารถพิมพ์บอกมาได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไปแล้วบุย